กลับมารับชมครบข่าวเที่ยงกันต่อนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจวันนี้พบกับคุณอุ๊บอิ๊บจินตนาสวัสดีครับคุณอุ๊บอิ๊บครับ
สวัสดีคุณบุ๊คคุณการค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะเห็นได้ว่าขณะนี้ราคาน้ำมันลดลงอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ลดลงต่อเนื่องก็ทำให้ส่งผลดีต่อราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศนะคะพรุ่งนี้ปตท.และบางจากก็จะมีการปรับลดราคาขายปลีกหน้าปั๊มลงด้วย
ครับ อืม
สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรค่ะ
ก็มีผลพรุ่งนี้ตอนตีห้านะคะ ไปติดตามเรื่องนี้จากพี่อุบอิจจินตนาเลยค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะมีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะผู้ใช้น้ำมันเนื่องจากผู้ค้าน้ำมันในบ้านเราทั้งปตท.และบางจากประกาศปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิดลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรยกเว้น อี แปดสิบห้า นะคะที่ปรับลดลงไป ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรมีผลพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะซึ่งก็เป็นการปรับลดตามราคาน้ำมันในตลาดโลกจากความกังวลเกี่ยวกับอุปทานล้นตลาดที่ยังคงเป็นปัจจัยกดดันราคาน้ำมันดิบต่อเนื่องนะคะหลังปริมาณน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปคงคลังของสหรัฐอยู่ในระดับสูงโดยนักวิเคราะห์ของโกลแมนแซคเปิดเผยว่าความเป็นไปได้ที่ราคาน้ำมันดิบจะทะยานขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นเป็นไปได้น้อยมากอีกทั้งยังมีการคาดการณ์ราคาน้ำมันดิบในช่วงครึ่งหลังของปีนี้จนถึงกลางปีหน้าด้วยนะคะว่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเพียงแค่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเท่านั้นส่วนภาพรวมเศรษฐกิจไทยค่ะแม้ว่าจะยังต้องเผชิญความเสี่ยงแต่ว่านักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่คาดว่าจะสามารถฟื้นตัวได้ต่อเนื่องจึงเชื่อว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.จะยังคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมกลางสัปดาห์นี้ค่ะ โดยศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจธนาคารทหารไทยหรือว่า ที เอ็ม บี ประเมินว่าที่ประชุมกนง.ในวันพุธที่ สาม สิงหาคมนี้จะมีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ต่อปีจากการประชุมครั้งก่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาหลังพบว่าเศรษฐกิจไทยยังมีสัญญาณบวกต่อเนื่องจากมาตรการภาครัฐและภาคการท่องเที่ยวโดยคาดว่าในปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยจะขยายตัวกว่าร้อยละ สิบจุดสี่ ส่วนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยคาดว่าจะเห็นเม็ดเงินราวๆสัก ห้าหมื่น ล้านบาทเข้าสู่ระบบในช่วงที่เหลือของปีท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ยังคงต้องเฝ้าระวังแต่ว่าเศรษฐกิจไทยยังมีแนวโน้มขยายตัวได้ในระยะถัดไปดังนั้นการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมจึงยังไม่จำเป็นนัก สอดคล้องกับความเห็นของนายอับกำพลอดิเรกสมบัติผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์ธนชาติที่ประเมินว่ากนง.น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้เพื่อรอดูผลประชามติการรับร่างรัฐธรรมนูญใหม่ขณะเดียวกันตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวก็เริ่มส่งสัญญาณดีขึ้นดังนั้นความจำเป็นที่จะมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมจึงน้อยลงตามไปด้วยค่ะ ส่วนสถานการณ์การจ้างงานนะคะทางเว็บไซต์ จ็อบไทย ดอท คอม ก็ได้มีการเปิดเผยว่านักศึกษาจบใหม่ทั่วประเทศสนใจอาชีพวิศวกรรมธุรการการเงินควบคุมคุณภาพมากที่สุดโดยมีการเรียกเงินเดือนเริ่มต้นสูงสุดถึง สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ จ็อบไทย ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บไซต์สมัครงานเปิดเผยข้อมูลการหางานและสมัครงานของนักศึกษาจบใหม่ทั่วประเทศจากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนพบว่าอาชีพที่สนใจสมัครงานมากที่สุด สาม อันดับแรกคือวิศวกรรมงานจัดซื้อธุรการและผลิตควบคุมคุณภาพอาชีพยอดนิยมที่ต้องการเงินเดือนสูงสุด สาม อันดับแรกวิศวกรรมต้องการเงินเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ถึง สองหมื่นแปดพัน บาทงาน ไอ ที โปรแกรมเมอร์เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทและงานสิ่งแวดล้อมเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นสองพัน บาท ขณะที่ประเภทงานที่เปิดรับสมัครนักศึกษาจบใหม่มากที่สุดคืองานขายงานบัญชีการเงินและงานจัดซื้อธุรการขณะที่งานวิศวกรรมเป็นที่ต้องการอันดับสามสืบเนื่องมาจากว่าจากการที่รัฐบาลกำลังเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ด้านนางสาวแสงเดือนตั้งธรรมสถิตหัวหน้าผู้บริหารด้านปฏิบัติการและผู้ร่วมก่อตั้งเว็บไซต์จ็อบไทยเปิดเผยถึงสถานการณ์การว่างงานว่ามีอัตราการเลิกจ้างและการว่างงานเพิ่มขึ้น เจ็ดหมื่น คนเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งร้อยละแปดสิบของจำนวนนี้นะคะว่างงานเนื่องจากว่าลาออกจากงานเองและส่วนใหญ่ลาออกเพราะว่าต้องการเปลี่ยนงานดังนั้นหากไม่เลือกงานก็จะไม่ตกงานอย่างแน่นอนค่ะ ด้านการขยายตลาดสินค้าในต่างประเทศทางด้านกระทรวงพาณิชย์ประเมินตลาดสหรัฐมีแนวโน้มที่จะนำเข้าสับปะรดจากไทยเพิ่มขึ้นนะคะโดยผู้บริโภคอเมริกันนิยมสินค้าแปรรูปอบแห้งมากขึ้นค่ะ นางมาลีโชคล้ำเลิศอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเปิดเผยว่าภาวะสินค้าสับปะรดในตลาดสหรัฐอเมริกาขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละหกมีมูลค่ากว่า สี่หมื่น ล้านบาทโดยสินค้าสับปะรดไทยที่มีศักยภาพในการทำตลาดได้แก่สับปะรดกระป๋องและน้ำสับปะรดซึ่งสหรัฐนำเข้าจากไทยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาคือฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียและยังมีแนวโน้มจะนำเข้าจากไทยเพิ่มขึ้นอีกด้วยอย่างไรก็ตามในระยะยาวชาวอเมริกันมีแนวโน้มต้องการบริโภคสินค้าอาหารกระป๋องลดลงและหันมาบริโภคอาหารปลอดสารพิษและสินค้าเกษตรอินทรีย์มากขึ้นรวมทั้งสินค้าผักและผลไม้อบแห้งที่มีคุณค่าทางอาหาร จึงนับเป็นโอกาสในการทำตลาดผลไม้อบแห้งโดยเฉพาะสับปะรดอบแห้งของไทย แต่ว่าการทำตลาดสินค้าในสหรัฐนอกจากเรื่องของคุณภาพสินค้าแล้วนะคะ ปัจจัยด้านการออกแบบและคุณภาพบรรจุภัณฑ์เป็นอีกส่วนสำคัญ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าของผู้บริโภคชาวอเมริกันด้วยนอกจากนี้องค์การอาหารและยาสหรัฐมีข้อกำหนดการอนุญาตนำเข้าสินค้าอาหารค่อนข้างที่จะเข้มงวด ดังนั้นผู้ประกอบการไทยควรศึกษาข้อกำหนดอย่างละเอียด เพื่อป้องกันการปฏิเสธการนำเข้าสินค้าด้วยค่ะ ส่วนการเพิ่มศักยภาพทักษะฝีมือแรงงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้เร่งให้ความรู้การให้คำปรึกษาเพื่อเพิ่มผลิตภาพแรงงานภายในสถานประกอบการ แก่เจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค หม่อมหลวงปุณฑริกสมิติปลัดกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าภาพรวมของผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมของไทย หรือ เอส เอ็ม อี แม้ว่าจะเป็นกลุ่มที่มีมูลค่าการผลิตเป็นจำนวนมาก แต่ว่ายังขาดความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการต้นทุน และการเพิ่มทักษะฝีมือแรงงาน ทำให้สัดส่วนรายได้ของ เอส เอ็ม อี คิดเป็นเพียงแค่ร้อยละห้าสิบของ จี ดี พี เท่านั้นกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงจัดทำโครงการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารให้คำปรึกษาแนะนำเพื่อเพิ่มผลิตภาพแรงงาน โดยเชิญผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดทำหลักสูตรพิเศษให้ความรู้แก่ตัวแทนแรงงานจังหวัดในการให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกแก่ผู้ประกอบกิจการและพนักงานในสถานประกอบกิจการลดการสูญเสียในวงจรการผลิตสินค้าและบริการทั้งนี้ที่ผ่านมากรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ให้ความช่วยเหลือสถานประกอบกิจการไปแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน แห่ง ลดต้นทุนการผลิตได้ไม่น้อยกว่า ห้าพัน ล้านบาท แต่ว่าก็ยังมีสถานประกอบกิจการอีกหลายแห่งนะคะที่ขาดโอกาสเข้าร่วมโครงการ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงจัดตั้งศูนย์บริการให้คำปรึกษาเพื่อเพิ่มผลิตภาพแรงงานขึ้นภายในศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดและสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคทุกแห่งทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำแนวทางการเพิ่มผลิตภาพแรงงานตลอดจนให้คำแนะนำปรึกษาในการพัฒนาฝีมือแรงงานในกลุ่มอุตสาหกรรมประเภทต่างๆค่ะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในวันทำการแรกของสัปดาห์นะคะดัชนีหุ้นไทยปรับตัวขึ้นได้อย่างสดใสรับกระแสเงินทุนไหลเข้าอย่างต่อเนื่องขณะที่ฝากฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐ ปิดตลาดไปเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะผสมแดนบวกเล็กน้อยโดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำนิวไฮรอบใหม่รับผลกำไรที่แข็งแกร่งจาก Amazon และ Google แต่ว่านักลงทุนค่อนข้างที่จะผิดหวังรายงานเศรษฐกิจไตรมาสสองของสหรัฐที่พบว่าขยายตัวในอัตราที่ต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ก็เลยกดดันดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลงไป ยี่ สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง จุด ไปปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสองจุดสองสี่ จุด สวนทางกับ NASDAQ ที่ปรับเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่งห้า จุด และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ขยับขึ้น สามจุดห้าสี่ จุด มาดูฝั่งตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะคะ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้า เพิ่มขึ้นมา แปดสิบเอ็ดจุดสองสอง จุด แตะที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบจุดสี่เก้า จุด หลังเงินเยนชะลอการแข็งค่า ฮั่งเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับขึ้นมาถึง สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสามหก จุด ขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนร่วงลงไป สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยยังคงบวกสดใสรับกระแสฟันโฟที่ไหลเข้ามาลงทุนต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสองแปด จุด ปรับเพิ่มขึ้น สี่จุดสองหนึ่ง จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างหนาแน่นค่ะ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย สี่สิบหก เซนต์ ปิดที่ สี่สิบเอ็ด เหรียญ หกสิบ เซนต์ต่อบาร์เรล ซึ่งถือเป็นการปิดบวกครั้งแรกในรอบ เจ็ด วันทำการนะคะ เนื่องจากว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงขณะที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนยังคงปรับลดลงต่อเนื่องอีก ยี่สิบสี่ เซนต์ค่ะ จากความกังวลเกี่ยวกับอุปทานล้นตลาด ทำให้ราคาลงมาปิดที่ สี่สิบสอง เหรียญ สี่สิบหก เซนต์ต่อบาร์เรล ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศค่ะ เช้านี้ราคาทองในบ้านเรายังทรงตัวสวนทางตลาดโลกที่พุ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเงินบาทแข็งค่าทำให้ราคาทองคำแท่งที่ร้านทองรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นสองพันสองร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนค่ะ บรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นบ้านเราก็เรียกว่ายังคงสดใสซาบซ่านะคะ จากแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่ยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วง สิบห้า วันทำการที่ผ่านมาพบว่ามีเม็ดเงินไหลเข้ามาแล้วราวๆสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของบริษัทใหญ่ๆก็มีแนวโน้มดีกว่าที่คาดการกันเอาไว้ รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจของแบงก์ชาติที่ประกาศออกมาเมื่อวันศุกร์ก็ยังคงแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มทางด้านเศรษฐกิจไทยไตรมาสสองของปีนี้ขยายตัวได้ดีค่ะ ก็เลยเป็นปัจจัยหนุนนำตลาดนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนักลงทุนก็ควรที่จะระมัดระวังการซื้อขายระวังแรงขายทำกำไรด้วย
ครับ สดใสซาบซ่ากันเลยทีเดียว
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณคุณอุ๊บอิ๊บจินตนานะครับ
ขอบค่ะช่วง